นะครับ สวัสดีครับผม ตัวนี้เป็นแจ่วครับผม แจ่วน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเนาะ เดี๋ยวสิมาตำโรวาครับ ผักหลายๆ เลยเนาะ จะผักครับผม ทางนี้ก็กำลังนึ่งข้าว นี่กำลังนึ่งข้าวครับ ย่างซี้นต่อนนำพี่น้อง ทางนี้ก็ย่างตูดไก่ ตับไก่ เอ้ย ตูดไก่ ตับไก่ แล้วก็หัวใจไก่ครับ แล้วก็เนื้อเสือ แล้วก็ซี้นต่อนครับผม เฮ็ดต่อนใหญ่ๆ เนาะ แล้วก็ได้หมักเฮ็ดซี้นต่อนครับ บ่ได้ใส่กระเทียมเด้อ ตัวนี้ซี้นต่อนทางเสือฮ้องไห้ ตัวเสียบอีกไม้หนึ่งข้างเสือฮ้องไห้นั่นก็แม่นครับผม ตัวที่ว่าเฮากินบ่หมดแล้วก็แช่แข็งไว้ แล้วก็มาหมักเสียบเหล็กย่างที่เว้าไว้พี่น้อง ครับ ย่างดากไก่กำลังเหลือง เดี๋ยวสิมาตำบักหุ่งครับผม รอนึ่งข้าวแซ่บๆ พุ้นต้นคริสต์มาสก็ติดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ติดเรียบร้อยแล้วต้นคริสต์มาส เดี๋ยวสิเอาของขวัญมาแกะให้เบิ่งครับ ของขวัญโรงงานให้กับโรงงานไก่ ไผสิให้อันนี้หลายกว่ากันนะครับ ตัวนี้เป็นของโรงงานไก่เนาะ สองกล่อง นี่ ตัวนี้เป็นของโรงงานเนื้อของผม โยรพากิเขาว่า เดี๋ยวแกะโรงงานไก่ก่อนว่ามีหยังเนี่ย เดี๋ยวไผสิให้ของขวัญหลายกว่ากัน หมูรมควัน ช็อกโกแลต อย่างเนื้อไก่ เนื้อไก่ แล้วก็ <coughs> อย่างนี้ เนื้อนก
หมู
เนื้อนก แล้วก็หมูรมควัน แยม อันนี้เป็นสเนียด แล้วก็แยม มาเบิ่ง นี่ครับ เสร็จแล้วทางแกะอันอยู่นี่ ต้องเอามีดมาปาดใส่นี่ มาเบิ่งโรงงานเนี่ย ตืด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  โอ้ มาแกะข้างล่าง มาข้างเทิง โอ้ ได้ไวน์เว้ยปีนี้
มันบ่ได้ช็อกโกแลต
เออ กวาง แต่เป็นกวางเดี๋ยวนี้ บ่แม่นนก นี่ครับ เป็นกวางหนุ่มๆ โตหันค่อยนก ฮะ บ่แม่น ตัวนี้ตับ
เป็นรูปกวางนะ
บ่ ตัวนี้ตับ
ได้หมูคือกัน
ตับบด หมูรมควัน ตัวนี้ก็อีหยัง รมควันคือกัน เอ้า ปีโยหันได้เนื้ออันนี้พุ้นเด้ ได้เนื้อสันพุ้นเด้ ได้สันในพุ้นเด้ ปีโยหัน อ๋อ ได้ไวน์
สันในอยู่แต่รมควัน
ตัวนี้ก็สันใน สันในหมูคือเนื้อ เนื้อบ่ คือหมา บ่ฮู้คือกัน นี่ครับ ไวน์ 13.5% เด้อ ว่าให้เพิ่น นี่เด้อหมูหน่อยหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ แต่เป็นตับ คือสิบ่แม่นตับกวางดอก ตับงัวบดเนาะ แล้วก็อันนี้ ก็ได้บ่ซ้ำปีว่าหั่นเด้นี่ แต่หากราคาสิแพงกว่าปีว่าหั่น เพราะมีไวน์ มีอันนี้นำ โอเคครับ ได้ส่ำนี้ล่ะ ของโรงงาน แต่ว่าก็ได้หลายกว่าโรงงานไก่อยู่ <laughs> แต่บ่ได้ช็อกโกแลตเด้อ ปีนี้ โรงงาน ข้าวฮ้อนๆ เดี๋ยวมาตำนะครับ ตำพริกแห้งแล้วก็พริกสดกระเทียมจักหน่อยพี่น้องนะครับ ทีนี้ก็สิมีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำตาลผง แล้วก็นี่ครับ กะปิเนาะ เดี๋ยวสิมาให้เข้ากันจักหน่อยกัน แล้วก็น้ำมะขามเปียกพี่น้อง น้ำมะขามเปียก แล้วก็ปลาร้าครับผม แล้วก็ตามด้วยกอกครับ มื้อนี้ตำโรวาใส่กอก ใส่อันนี้นำ ผักหลายอยู่มื้อนี้ ย่างเฮาก็สิเรียบร้อยแล้วล่ะ ลืมใส่ผงนัวตัวนะ ตามด้วยบักนาวครับ มะนาวใส่เลย แล้วก็อันนี้ นี่เขือ เขือส้มแก่บ่เขือนี่ ตามด้วยเขือเทศ แล้วก็น้ำปลา นะครับ เดี๋ยวไปขึ้นคนข้างเทิงนะครับ ทางก็เรียบร้อย ใส่หอมเปรย์เลยพี่น้อง กุ้งดองครับ เอ้ย ปูดองครับ หาบ่เห็น จะดองไว้ ตามด้วยโรวากรอบๆ ครับ แช่น้ำเย็นๆ
บ่ฮู้ปอ
ซ้ำบ่น้ำสิกรอบปานบักหุ่ง พูดแล้วออกมาพุ่น พูดเดี๋ยวจาน สีสันพี่น้อง เดี๋ยวซีมกันครับ รสจัดจ้านบ่ต้องห่วงแหละ
อันเสือนี่เด้
ฮะ เสือมาซอย เออ จัดจ้านพี่น้อง เติมน้ำปลาร้าลงไปนะครับ นะ พร้อมเสิร์ฟครับ โอเคครับ นี่ครับผม เดี๋ยวนี่เลยทั้งตับทั้งตูดไก่เนี่ยตูดไก่ครับ อันนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวทุเรียนครับ ทุเรียนทันได้แกะใส่ ใส่แต่กะทิกับน้ำตาลกับข้าวเหนียว นี่ครับ
นางเฮาเลยค่ะ
ทุเรียนสองกล่องนะครับ เรียบร้อย แซ่บๆ เนี่ย ผุ้นเนื้อตอนครับ แจ่วปลาแดกเฮาอยู่ผุ้น แจ่วปลาร้าเฮา จ้ำเนื้อซี้น ตัวนั้นเป็นแกงหยัง แกงส้มปลาบ่
ปลา ครับ เห็นแต่น้ำ
น้องเอามาให้เต้ ตำบักหุ่ง ตำบักโรวาครับ ข้าวเหนียวนอน เสือฮ้องไห้มาครับ แซ่บๆ ด้วยกัน
เป็นไงล่ะ
ครับ แซ่บ
มา เนี่ย นี่นะ
เวลาไอมันก็แสบคอด้วย
เอาเป็นอย่างเนื้อเสือ มาเอา ใส่สุดหน่อย โอ้ย หนัก อันเปรี้ยวห้า
จะบอก นั่งดีๆ มันไม่อยากกินดอก
ผักคายไม่เลยค่ะ ขนมไทย
อืม
อันนี้สดดีอะ
ผักไก่
ตัวมาแต่นอนเลย เออ ตัวมาแต่นอน นี่ก่อน ตลาด
เนื้อซี้นย่างพี่น้อง
พี่น้องกินอะไร
จ้ำแจ่วไปแบบแซ่บ
แกงสด เอาไปไปแล้ว
หมาเป็นยังไง กินบ่ได้ กินบ่ได้
พี่น้องไม่ได้เอาวัสลีนทาปะปะ หอมแน่นนี่ ยาเขียวเลย เอายาเขียวไปโฟมมาแช่น้ำกิน ใส่หอมแน่น เอาแป้งหรือไม่หาผักแว่นมาขาย
ตะกี้ก็ยังมีอยู่แม่นบ่ หือ
บ่
ผักแว่นนะ ฮะ มีอยู่บ่แม่นบ่ ว่าเคยเห็นอยู่
โอ้ย เห็นผักแว่นก็เสือก
หือ
มันจะใบบัวบก
บ้านเฮากินง่าย
ปลูกก็จะกิน ตลาดมันบ่อึดดอก
แล้วออกนี่มันเป็นอันนี้เด้อพี่น้อง เป็นมันอันนี้มัน บ่ต้องแนวขึ้นมาเอา
พยายามมันขึ้นราคาอยู่นี่เนาะ
อันใด
แบบไป
มันขึ้นอ่ะ คุยกันแล้วล่ะ
ไปกินถังหนึ่งมัน 400 นึงนะ กระดาษออกมา
1,000
มันบ่
มัน 400 มัน 400 บ่ได้ค่ากระดาษเขา
<laughs> ตับไก่นิดหน่อยยังเหลือคือเก่าอยู่
เอาไว้กิน
แบบนี้ หมอขึ้นมาเอา ไม่ได้ทายป้อนมา ตับไก่
หนาวอะ ลมมาฝั่งนี้
หืม
ใส่เสื้อแขนยาวที่ว่า
อืม
กินแล้วจ้ะนั้น
กินข้าวเยอะๆ นะพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆ เหมือนกันนะพี่น้อง
กินหัวใจไก่นั้นยำง่าย
ไหน
อืม อร่อย กินเหนือแข็งแข็ง
อืม พวกเออ
พี่มองได้มันหรอก มองนี้มันบอก
อืม
มองนี้มันบอก
นี่หัวใจมันลองดู แซ่บอืม
หืม
แกงสดให้คนสด
เสียงอะไร
<laughs> ผมนี่นะคือ เอาของมาเหรอ แต่ยังว่าบ่มีแนวกินสิพวกเฮ็ดหยัง อืม ไปฉีดยามา2 มื้อเขายังสิมาขวกอยู่
ต้องเหมือนไหนคือต้องเหมือนว่า
คือว่างๆว่างก็มื้อนี้สิ2 มื้อละ ก็เถือพอดีละ มื้อว่างกับมื้อนี้
เที่ยงเอาคนใด
เป็นเท่าไหร่ซั่นมันสิเนาะ3 วันบ่
เกลียดกันโอ้ยจี้ใจนะครับ
น่ะแต่ว่าแล้วตัวข่อยว่าเขาสิซื้อน่ะ
ขั้นน้อย
มันซื้อเอาหน่อยบ่ล่ะ มันแล้วซื้อเอาขั้น3,800บ่
ต้มหน่อยๆตามสีไทย ดีใจแฮง
แต่ขั้นนั่นล่ะ3,800ทำนี่นะ
อืม
ขึ้นมาครับ แล้วตัว
หนอขึ้นมาแล้ว ผมมาต้มตับให้
กรอกสดมันเหมือน เป็นจักหน่วย ซีหน่อย
หยัง
ก็
ใส่น้อยเดียวเนาะไปใส่หยังหลายตำบักหุ่ง
บอกว่ามันได้จักหน่วยฉันดอก แล้วมัน600
ต้องว่าก็คือบ่หาหน่วยซื้อหน่วยบ่
ดูดกินหัวในมัน
200
หน่วยละ 50 บาท 50 บาท บาทห้า
บ้านมันเต็มมาใหญ่อยู่ที่ในโพนนะนี่ มันรวมเต็มเนาะ
หากินยากเด้อ
แถวไหนเขามีต้นมันบ่ยากหรอก
เขาเอาสูตรแล้วเนาะ แล้วได้ไม่สวนมันปลูกเนี่ย
ปลูกบ่เป็น
ปลูกบ่เป็นง่ายปานใดคือกัน
น้ำเย็น
เปิดน้ำให้ป้าปีด้วย
กินหมดทุกอย่าง มะเขือตอกก็
คุณหมอก็
มันคือแตกหนัง
ข้าวกินเดี๋ยวตอนน้ำบ่ข้าวก็คือ
น้ำหลาย
ใช่ โรคหวาน
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนะครับ แซ่บเหมือนกัน
มีทุเรียนโจ ขนมทุเรียนโต
ทุเรียนเอาอยู่พุ่นนะครับ แซ่บๆ เนี่ย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวค่อยมาช่วยทุเรียนต่อจักหน่อย ข้าวเหนียวทุเรียน